หนึ่งสอง สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนองานวิจัยเรื่องความหลากหลายของปลวกและความสัมพันธ์ต่อปัจจัยแวดล้อมบางประการ ในมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงครับ โดยมีคณะผู้วิจัยดังนี้ หนึ่ง นายสารัตน์หนุสุข สอง นายบุญยเดชวงศ์ชื่น สาม นางสาว Benjarat ทองสม และครูที่ปรึกษานางสาวจุฬาลักษณ์จันเกตครับ ปลวก ปลวกเป็นแมลงที่มีความสำคัญต่อสังคมในป่าไม้เป็นอย่างมากครับ โดยปลวกจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ และช่วยหมุนเวียนและธาตุอาหารในดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยครับ แต่ปลวกยังมีข้อเสียไม่ว่าจะทำลายพืชสวนพืชไร่ของมนุษย์ครับ ทำให้มนุษย์กำจัดปลวก ทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ครับ และงานวิจัยก่อนหน้านี้ได้มีการศึกษาปลวกในสวนยางพารา โดยในพื้นที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงพบจอมปลวก และยังไม่มีการศึกษามาก่อน ทำให้พวกเราสนใจในงานวิจัยในครั้งนี้ครับ คำถามวิจัย ความหลากหลายของปลวกที่สร้างรังบนดินบริเวณป่าปลูกข้างอาคารสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงเป็นอย่างไร และการสร้างรังของปลวกมีความสัมพันธ์ต่อปัจจัยแวดล้อมบางประการอย่างไรครับ วัตถุประสงค์งานวิจัย เพื่อสำรวจความหลากหลายของปลวกที่สร้างรังบนดิน ภายในบริเวณพื้นที่ มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง และศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปลวกกับปัจจัยแวดล้อมในพื้นที่การศึกษาครับ
ครับและนี่คือรูปพื้นที่การศึกษาของเรานะครับ บริเวณป่าหลังตึกวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงครับ ช่วงเวลาที่ทำการวิจัยเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ปัจจัยแวดล้อมที่ศึกษา หนึ่ง ค่า พี เอช ของดิน สอง ธาตุอาหารในดิน สาม สิ่งปกคลุมยอดและสิ่งปกคลุมดิน สี่ ความเข้มแสง ห้า อุณหภูมิอากาศ หก ความชื้นสัมผัสครับ โดยเราจะวางแปลงบริเวณที่พบจอมปลวกครับ สอง สุ่มเก็บตัวอย่างปลวกจำนวนห้ารังครับ สาม เก็บตัวอย่างดินบริเวณจอมปลวกห้ารังเพื่อศึกษาธาตุอาหารในดินและวัดค่า พี เอช ของดินครับ สี่ เก็บข้อมูลความเข้มแสง อุณหภูมิ ความชื้นในอากาศจากเครื่องวัดสภาพอากาศ ณ เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกาครับ ห้า ศึกษาการปกคลุมเรือนยอดและพื้นปกคลุมดินด้วยวิธีการของโกฟครับ หก นำตัวอย่างปลวกไปจำแนกในห้องปฏิบัติการ ด้วยรูปวิธานจากคู่มือการจำแนกปลวกในประเทศไทย กรมป่าไม้ และวารสาร A Systematic Key to Key to Termite of Thailand ครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นผลการวิจัยการศึกษาความหลากหลายของปลวกค่ะ โดยปลวกที่เราพบนะคะจำนวนหนึ่งสกุลคือสกุล Macrotermes ค่ะ เป็นปลวกในวง Termitidae ค่ะ จากปลวกที่เก็บตัวอย่างทั้งหมด สี่สิบแปด ตัว โดยปลวกสกุลนี้นะคะจะมีลักษณะเด่นคือ หัวสีน้ำตาลแดงอ่อน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านปลายหัวเรียวเล็กน้อย มีช่องเปิดขนาดเล็กอยู่เหนือจุดกึ่งกลางหัวเล็กน้อย มีกรามขนาดใหญ่สีน้ำตาลเข้ม ส่วนปลายโค้งงอเล็กน้อย ริมฝีปากล่างยาวแคบ ขอบด้านหน้าโค้งเล็กน้อย หนวดสีน้ำตาล และโปรโนตัมรูปอานม้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาปัจจัยแวดล้อมค่ะ ได้ค่า พี เอช ของดิน หกจุดห้า เป็นกรดอ่อน ธาตุอาหารในดินไนโตรเจนและฟอสฟอรัสต่ำมาก ส่วนโพแทสเซียมไม่พบเลยค่ะ ร้อยละของสิ่งปกคลุมเรือนยอดและพืชปกคลุมดินนะคะ สิ่งปกคลุมดินจะได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสิ่งปกคลุมยอด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวัดความเข้มแสงค่ะ โดยจะวัด สาม เวลาคือ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกาค่ะ ปริมาณความเข้มแสงสูงสุดณเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม วัตต์ต่อตารางเมตรค่ะ อุณหภูมิในอากาศนะคะ จะวัดตั้งแต่ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ โดยอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียส ถึง สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ โดยค่าเฉลี่ยสูงสุดคือ สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ณ เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความชื้นสัมผัสค่ะ โดยความชื้นสัมผัสสูงสุดอยู่ที่เวลา แปดนาฬิกา มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ แปดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับสำหรับสรุปและอภิปรายผลนะครับ การศึกษาครั้งนี้พบปลวกเพียงแค่หนึ่งชนิดครับ หรือว่าหนึ่งสกุล คือสกุลแมคโครโทเมสครับ ซึ่งในทางตอนใต้ของประเทศไทยจะพบปลวกสกุลนี้เป็นจำนวนมากครับทำให้สอดคล้องกับงานวิจัยในครั้งนี้ครับ และงานในวิจัยในครั้งนี้ พบธาตุอาหารในดินน้อยครับ สอดคล้องกับสมมติฐาน และยังสอดคล้องกับงานงานวิจัยที่ว่าการศึกษาปลวกในสวนยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วยครับ ซึ่งในรายงานบอกไว้ว่าค่าอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสใกล้เคียงกับการศึกษาในครั้งนี้ครับ ทำให้พบจอมปลวกน้อยชนิดเช่นเดียวกัน และบริเวณที่พบรังปลวกมีปริมาณสิ่งปกคลุมยอดอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีพืชปกคลุมดินร้อยละ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าความค่าความเข้มแสงบริเวณรังปลวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหก วัตต์ต่อตารางเมตร แต่ความเข้มแสงเฉลี่ยตอนเที่ยงในพื้นที่ในพื้นที่มีค่า หกร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม วัตต์ต่อตารางเมตรครับ ทำให้ทำให้เราทราบว่า ในงานวิจัยครั้งนี้จะเจอปลวกในพื้นที่ที่มีแสงส่องน้อยครับ
ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษา นักวิทย์ที่ปรึกษา และศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ